สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีเมษนะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ แล้วก็คลิปนี้จะรวมทั้งคนโสด แล้วก็คนมีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันเลย เรามาดูว่าพฤศจิกายนนี้นะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนนะคะได้เป็น6คทานะคะ ก็ เราอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะใส่ใจหรือให้ความสนใจที่จะทำมากเป็นพิเศษนะคะ รวมไปถึงราศีเมษจะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ โดยเฉพาะคนโสดเองนะคะ ไปไหนมาไหนอาจจะมี FC แฟนคลับค่อนข้างที่จะเยอะ นะ ตรงนี้ก็ดูเหมือนเราจะอยู่เหนือใครหลายๆคนด้วยแหละนะคะ แล้วก็ ในส่วนของคนมีแฟนนะคะ เราก็ ยังเหมือนว่าคุมสถานการณ์ได้เนาะนะ แล้วก็ กับคนที่เราคบเนี่ยหรือพูดคุยเนี่ยก็คุยกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ ราศีเมษทั้งโสดและไม่โสดเนี่ยจะโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักนะคะ แล้วก็ ความรักนะคะ ความรักที่ดีๆนะคะ มันยังคงมีอยู่นะ บางคนพบเจอความรักที่ดีๆแล้ว ยังอยู่กับเราแล้ว มันค่อยๆก่อตัวขึ้นมานะคะ รวมไปถึงคนโสดเนี่ยจะมีคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วย นะคะ บางทีอาจจะเข้ามาจากทางด้านสายงานก็ได้ หรือต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะ คนมีอำนาจ คนทำราชการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือคนที่มีอายุที่ค่อนข้างที่จะมากกว่า นะคะ เป็นผู้ใหญ่กว่านะ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาราศีเมษนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่บอบช้ำ เจ็บช้ำน้ำใจที่ยังเก็บไว้อยู่นะคะ ความเจ็บมันยังเสียดแทงอยู่ในจิตใจเรา บางคนเก็บประเด็นเหล่านั้นมานะคะ รวมไปถึงคนที่มีแฟนเนี่ย บางทีอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันมานะคะ ที่ผ่านมาแต่ก็ เหมือนว่าเราจะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นไปได้ หรือในชีวิตมันอาจจะมีเรื่องราวอย่างอื่นก็ได้ที่แย่ๆมานะคะ แต่เหมือนว่า เราสู้ในเดือนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะผลักดันตัวเองให้กลับมาสดใส แล้วก็ คือเขาเรียกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ รู้ว่าอะไรควรไม่ควรหรือรู้แบบดึงจิตดึงใจได้นะว่าอันไหนควรที่จะใส่ใจมากกว่านะคะ หรืออันไหนควรที่จะปล่อยผ่านไปก็ปล่อยไป นะคะ ราศีเมษ มีคนที่จะเข้ามาให้เราเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะ7ถ้วยแล้วเราก็เลือกเยอะด้วยเหมือนกันแหละ นะคะ ด้วยความที่เราป๊อปนะคะ อาจจะมีคนคุยในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะมีความต้องการในเรื่องราวของชีวิต passion อะไรของเราเนี่ย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือแม้กระทั่งคนก็ตามนะคะ เรามีความปรารถนาหรือมีความ คิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นค่อนข้างที่จะมากเนาะ นะ แต่ก็มองแล้วน่าจะมีคนที่จะเข้ามาหาคุณเยอะนะคะ แล้ว5คทานะเข้ามาเยอะเข้ามาทะเลาะกันเลยหรือเปล่านะหงุดหงิดนะรวมไปถึงว่า มันอาจจะมีสถานการณ์ของความหงุดหงิดของการที่ไม่ลงตัวนะคะหรือตารางงานเนี่ยไม่ลงตัวนะ ไฟเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะบางคนอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะให้แฟนหรือบางทีมันหมายถึงการหงุดหงิดนะหงุดหงิดจุกจิกหรือแบบมันรู้สึกแบบ คืออะไรคือเหมือนมันเหมือนว่าเราอาจจะมีงานทำเยอะแยะใช่ไหมแล้วทีนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดได้เวลาเราพูดคุยกับแฟนเราหรืออะไรมันยังมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่แต่เหมือนว่าเขาก็จะพยายามที่จะใจเย็นกับเราเหมือนกันนะตรงนี้นะคะรวมไปถึงตัวเราก็คงจะพยายามใจเย็นนะไม่มองว่านะคะแล้วที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างอะที่เกิดขึ้นที่มันยังติดค้างอยู่นะคะที่มันเป็นปัญหานะคะ ไพ่แนะนำก็คือบอกว่าให้เคลียร์ให้จบมันไปซะนะอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บนะอย่าเก็บเรื่อง ราวเหล่านั้นกลับมาเล่าใหม่นะคะบางเรื่องจบก็ให้มันจบไปให้มันผ่านไปเนาะอย่าเก็บมาคิดมากฟุ้งซ่านนะคะ บางเรื่องมันไม่ได้เป็นประโยชน์เลยนะคะแล้วก็ Queen of Swords เราอาจจะหึงหวงได้ด้วยนะ ราศีเมษที่มีแฟนแล้วนะคะเราอาจจะประเภทหึงหวงนะคะหรือตามจิกตามคุมแฟนของเราด้วยนะคะกังวลหรือบางทีแฟนของเราเนี่ยจะเป็นคนที่ตามจิกเราได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าบางทีราศีเมษมีคนเข้ามาเยอะไงอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมันก็อาจจะมีประเด็นกันบ้างนะคะรวมไปถึงราศีเมษอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ นะคะก็เลยอาจจะไม่ได้มีเวลาใส่ใจแฟนเท่าที่ควร นะคะคนโสดเองก็ต้องเหมือนจัดตารางงานให้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็บางคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเข้ามาเยอะแยะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงตัวเป๊ะๆกันไปซะทุกคนนะคะอาจจะต้องมีการแพ้คัดออกหรืออะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องแบบปล่อยผ่าน <laughs> ปล่อยผ่านไปนะคะเป็นแบบนี้นะคะ นะค่อยๆค่อยๆคัดเนาะค่อยๆคัดหาเฟ้นหาตัวจริงนะคะ The Hermit มานะคะ ต้องบอกว่า ในเดือนนี้ราศีเมษต้องใช้สมาธิสติอารมณ์คิดวิเคราะห์แยกแยะนะหามุมส่วนตัวคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยนะคะนะแล้วก็พยายามใจเย็นๆเนาะเพราะมันจะอาจจะมีจังหวะของความหงุดหงิดขึ้นมาได้เนี่ยพร้อมที่จะมีปากเสียงกันได้นะคะตรงนี้ต้อง ทำใจร่มๆเข้าไว้นะคะรวมไปถึง The Hermit เนี่ยบางคนเนี่ยมาชนกับ3ดาบบางคนยังเก็บเรื่องราวที่เศร้าหมองนะคะเรื่องราวที่ทำร้ายจิตใจเนี่ยเก็บไว้มาทำร้ายจิตใจตัวเองต่อนะคะดราม่าต่ออีกนะคะแล้วก็บางคนเก็บตัวไปในมุมนะคะแล้วก็คิดเรื่องเก่าทบทวนนะคะนะมันก็เลยเหมือนหนังม้วนเดิมที่มัน ย้อนกลับมาทำร้ายเรานะคะ ทั้งๆที่มันผ่านมาแล้วนะคะ บางเรื่องให้มันผ่านไปเถอะ อย่าไปคิดมากนะคะ จบก็คือจบปล่อยผ่านนะคะ ไปต่อเถอะนะ ไปต่อหมายถึงว่าทำให้มันดีขึ้นนะ อันไหนที่เป็นประเด็นกันก็ไม่ต้องไปสะกิดแผลให้มัน เป็นแผลขึ้นมาใหม่อีกนะคะนะ ทีนี้ใบสุดท้ายได้เป็น Judgment นะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการปลดล็อกนะของพวกคุณนะราศีเมษคุณจะคิดออกคิดได้นะคะแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่เราอยากจะรู้หรือบางเรื่องที่มันข้องใจเรานะเหมือนเราจะได้รู้จะได้รับข้อมูลเหล่านั้นสำหรับบางคนเองอาจจะรอคอยใครบางคนหรือเปล่าในเดือนนี้อาจจะได้ค้นพบใครคนนั้นที่เข้ามานะคะใครที่รอมานานเหลือเกินนะคะแล้วก็ Judgment เองราศีเมษค่อนข้างที่จะโดดเด่น อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยหรือตัวเราเนี่ยอาจจะป๊อปก็ได้นะคะ ดังนั้น <laughs> ก็เลยจะมีคนเข้ามาเยอะหน่อย นะอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกัน สำหรับคนโสดนะคะคนโสดมาดูว่า เดือนนี้จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะแม่หมอถามไพ่เปิดไพ่ให้เพิ่มนะคะแต่ที่เห็นก็มีเข้ามาเนาะ นะราศีเมษคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะ1ใบ มีเข้ามานะคะ อัศวินดาบนะคะนะก็จะมีเข้ามานะอาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะเราจะหายไปเร็วหรือเปล่านั้นต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ ต่อมานะคะถามว่าสำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะถามว่าระหว่างคุณกับเขาเดือนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะระหว่างราศีเมษกับคนที่ราศีเมษแอบชอบนะคะ เดือนพฤศจิกายนจะเป็นเช่นไรบ้าง7คทานะคะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดใจเกิดขึ้นบ้างนะคะเนื่องจากว่า อาจจะ มีอะไรหลายๆอย่างไม่ลงตัวเนาะบางทีอาจจะไป ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเปล่านะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะแล้วก็ มันอาจจะมีประเด็นของใครหลายคนหรือเปล่าทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกหงุดหงิด นะระหว่างเรากับเขาแล้วก็รวมไปถึงอาจจะยังมีอุปสรรคอยู่นะคะที่เราจะต้องเหมือนพยายามนะคะที่จะฝ่าฟันกันไปนะค่อยๆแก้ไขปัญหากันไปทีละเปาะทีละเปาะนะคะหรือค่อยๆที่จะ ขยับเข้าไปทำความรู้จักกับคนคนนั้นที่เราแอบชอบนะคะบางทีอาจจะมี FC แฟนคลับเขารายล้อมอยู่ก็ได้การจะฝ่าด่านเข้าไปพูดคุยหรือการที่จะไปค้นใจเธอเนี่ยมันก็มีอุปสรรคอยู่นะคะก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะ เราก็อย่าไปหงุดหงิดชวนเขาทะเลาะล่ะ นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะที่ผ่านมานะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากันนะคะในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ เดือนนี้นะคะได้เป็น Queen of Wands นะคะเดือนนี้ก็ขอให้ เขาเรียกว่า เราต้องเหมือนเอาตัวเราเป็นที่ตั้งอะนะคะ <laughs> เหมือนเดือนนี้ก็ให้ไปโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักแทนแล้วก็ทำตัวสวยๆแล้วก็อย่าไปเหวี่ยงไปวีนมากนะคะณจุดนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคือทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะเพราะว่าเราเหมือนโชว์ performance เกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่านะคะเราก็อย่าไปเหวี่ยงไปวีนมากนะ เขาก็จะยังอยู่ในโอวาทของเราเนี่ยเป็นแมวน้อยที่เชื่องอยู่นะก็ยังสามารถที่จะพูดคุยกันไปได้เพียงแต่ให้ระวังเรื่องอีโก้ที่มันไปแบบสุดขั้วมากจนเกินไปแนวนี้นะคะ ก็เหมือนคุยกันแบบ เขาเรียกอะไรอะให้รู้จากงานจากการน่ะนะคะ ให้รู้ว่า ทำยังไงความรักมันถึงจะเดินไปต่อได้นะคะระหว่างคุณกับเขาก็จะเป็นใช้เหตุผลเข้ามาร่วมด้วย นะคะในเรื่องความรัก อ่ะทีนี้ความรักราศีเมษนะคะเดือนสำหรับคนที่มีคู่เนาะเดือนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะพฤศจิกายนนะคะ9เหรียญนะคะก็เดือนนี้ ก็จะดูแลตัวเอง ในสภาพจิตใจนะคะบางทีอาจจะมีจังหวะความห่างบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เหงานะคะยังดูแลตัวเองเป็นไปในทิศทางที่ดีๆนะคะมีเงินมันก็มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะบางจังหวะในนี่มันอาจจะเหมือนว่าห่างกันบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แซดไม่ได้เสียใจอะไรเนาะนะยังมีความสุขนะคะดูแลตัวเองได้ ต่อมานะคะ มาที่ไพ่ Oracle นะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะใบแรกนะคะได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกัน Embrace นะคะโอบกอดกันและกันคุณจะพบชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนะคะนะ บางทีเราอาจจะห่างหายจากการโอบกอดระหว่างกันและกันหรือการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมากๆนะคะ นะบางทีแบบ พลังงานเหล่านั้นมันอาจจะต้องถูกดึงกลับมาอีกครั้งพวกคุณต้องได้ชาร์จแบตกัน นะคะ ยิ่งใกล้ชิดหรือการเห็นอกเห็นใจกันเยอะๆขึ้นเนาะมันแบบเหมือนกลมเกลียวกันมันกลายเป็น ชิ้นส่วน ที่ กลับมาเจอกันอะ แล้วก็หลอมรวมกันเข้าใหม่ นะหมายถึงการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะโอบกอดกันไว้นะ ต่อมานะคะได้เป็นใบนี้ soulmate นะคะเขานี่แหละ อาจจะเป็น soulmate ของคุณนะคะคนคนนี้ก็เป็น soulmate ของคุณนี่แหละคนที่คุณพบที่คุณคุยนะคะ soulmate ของคุณเป็นหนึ่งใน soulmate ของคุณในชาติภพนี้นะคะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนมีกี่ soulmate นะคะแต่การที่มาได้รักกันมาชอบกันเนี่ยมันก็หมายถึง soulmate กันแล้วแหละนะคะอย่าบางทีเรา คบกับคนนี้นะคะ คบกับคนนี้พัฒนาความรักกับ soulmate คนนี้ให้ดีนะคะ ไม่ต้องไปหวังเจอ soulmate คนใหม่ก็ได้ <laughs> หรือไม่ต้องแบบไปคาดหวังฉันจะเจอ twin flame นะคะ เพราะว่า twin flame บางทีมาเจอกัน การมาเจอกันก็ยากนะคะ นะชาติภพหนึ่งจะได้เจอหรือเปล่าไม่รู้ แต่มาเจอกันก็ใช่ว่าจะไม่จากกันนั้นก็ กับคนตรงหน้าเรานี่แหละทำให้ดีที่สุดนะคะ ต่อมา Never ending story นะคะ เรื่องราวเก่าๆนะ ความบาดเจ็บเก่าๆนะคะ มันอาจจะยังฝังใจในคุณนะคะ มันอาจจะเป็นความผิดหวังความเสียใจ นะ เป็นเรื่องราวที่มันยังคงทำร้ายจิตใจของคุณอยู่นะคะ เขาเหมือนให้เราเคลียร์พลังงานเหล่านั้นไปซะนะคะ ไม่งั้นก็เรื่องราวเหล่านี้มันก็แบบไม่มีวันจบนะคะ หรือให้เราแก้ไขนะคะ บางอย่างเนาะ ที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการทำร้ายจิตใจเราอีกต่อไป นะคะ ทีนี้มาในโหมดของคนโสดนะคะ แล้วก็เขาเหมือนอย่างแบบนี้แหละ บางเรื่องต้องจบก็คือจบเนาะไม่ต้องฟื้นฝอยหาตะเข็บหรือไม่ต้องเก็บมาเล่าใหม่นะคะ แต่ว่าให้ดูจิตใจเราเป็นหลักเนาะเคลียร์ให้ได้นะคะ ต่อมาคนโสดนะคะ เดือนนี้นะราศีเมษใบแรกนะเป็นใบนี้ มาดูกัน การยอมรับเป็นกุญแจสำคัญของความสงบภายใน บางครั้งเราต้องยอมรับสิ่งต่างๆ อย่างที่เป็นอยู่ ไม่มีจุดใดที่พยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะ การยอมรับซึ่งกันและกันเนาะ ในบุคคลที่เราเจอนะคะ หรือเรื่องราวที่เราเจอโดยที่เราไม่ต้องไป คิดว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เขาต้องอย่าอะไรเงี้ยนะคะ แม้กระทั่งตัวเราเราก็ยังไม่ชอบให้ใครมา ควบคุมเราหรือมาบังคับให้เราเปลี่ยนแปลงไปเป็นใครต่อใครเนาะ นะคะ ต่อมานะคะ เป็นใบนี้ reconciliation นะคะ someone from your past is returning to your life นะคะ บางคนอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนในชาติภพปัจจุบันนี้แหละนะคะ ที่วนเวียนกลับเข้ามาอีกนะคะ เหมือนเป็นบททดสอบอีกครั้งหนึ่งกับสภาพจิตใจของคุณ หรือบางทีอาจจะหมายถึงคนในอดีตชาติก็เป็นไปได้นะ คนที่เรารู้สึกคุ้นเคยนะคะ มากๆเนี่ยนะคะ บางทีมันอาจจะมีสายใยผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติก่อนเนาะ นะ แล้วก็ Milk and Honey นะคะ ความรักของคุณน่ะ มันก็จริงๆมันอยู่รอบตัวคุณนั่นแหละ สบายๆนะคะ คนโสดเนาะ ถ้าเกิดไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไร ครอบครัวกับเพื่อนๆ มิตรภาพดีๆ ยังมีเสมอนะคะ ที่เติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ ความชุ่มฉ่ำให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ รวมไปถึงใครบางคนเอง อาจจะมีความรักที่ดีๆ ที่วนเวียนอยู่ข้างๆคุณ โดยที่คุณอาจจะ เผลอแบบเขาเรียกว่าไม่ทันสังเกตเห็นน่ะด้วยความที่เราอาจจะชินกับเรื่องราวดีๆจากคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างๆเรานะคะก็ลองสังเกตดูนะจ๊ะโอเคขอบคุณชาวราศีเมษมากๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ